สวัสดีครับ ผมโซ่ THANASARN นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวเครื่อง ดี เอ็กซ์ สิบเอ็ด สองหัวพิมพ์ ยู วี นะครับ ระบบ ยู วี นะครับ ตัวนี้เพื่อนๆ หลายๆ คนในร้านป้ายอาจจะสงสัยว่าระบบ Eco กับระบบ ยู วี มีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ วันนี้ผมจะมาตอบคำถามให้หายข้องใจกันนะครับ ยู วี ในที่นี้หมายถึงเชื้อหมึกที่เป็นหมึกเคมีที่เป็นเชื้อน้ำนะครับ ซึ่งไม่มีสารระเหยปนอยู่ข้างใน การแห้งคือต้องฉายแสง ใช้หลอดฉายแสงถึงจะแห้งเท่านั้น อันนี้คือระบบ ยู วี นะครับ ซึ่ง Eco ที่เราใช้อยู่ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวหลอด เพราะว่ามีสารระเหยอยู่ข้างใน เพียงเราพิมพ์ออกมาพอตัวสีลงในวัสดุต่างๆ แล้วพอเจอกับอากาศหรือพัดลมก็จะแห้งได้ด้วยตัวเองนะครับ แล้วมันมีข้อดีข้อด้อยกันอย่างไรบ้าง หลายๆคนจะบอกว่าสี ยู วี มาพิมพ์ตู้ไฟสีมันแน่นสีมันสด ก็เพราะว่าตัว ยู วี เนี่ยตัวสีของเขาเนี่ยมันจะไม่กัดวัสดุนะครับ ซึ่งจะเพิ่ม texture layer ในการพิมพ์ part สูงๆได้ เช่นถึง ยี่สิบ part หรือ สิบหก part สิบสอง part พิมพ์ขึ้นไปได้ part ที่สูงขึ้น เนื่องจากว่าสีของเขาเนี่ยพอมันฉายแสงปุ๊บมันเซตตัวใช้แสงเซตตัว เพราะฉะนั้นการพิมพ์ไปเรื่อยๆ ของวัสดุเนี่ย texture ก็จะหนาขึ้น อย่างเช่นเราพิมพ์สติกเกอร์ตู้ไฟ ถ้าเราใช้เครื่อง Eco ที่เรามีอยู่พิมพ์ เต็มที่ก็แค่ แปด part หรือ สิบสอง part สีก็จะเยิ้ม หรือสติกเกอร์ก็จะเกิดอ่อนตัวเนื่องจากโดนสารระเหยกัดนะครับ ซึ่ง texture มันไม่สามารถขึ้นไปได้อีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ยู วี จะตอบโจทย์ตรงนี้ได้ค่อนข้างจะดีกว่านะครับนี่ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเจนนะครับของเชื้อสี สอง ชนิดนี้ หลักๆ จริงๆเลย ยู วี กับ Eco มีความแตกต่างกันขนาดไหน ผมตอบได้เลยว่าเพียงแค่หมึกอย่างเดียวกับหลอดครับ เทคโนโลยีข้างในนี้มีเทคโนโลยีเพิ่มขึ้นมาใหม่ไหม ไม่มี ไม่มีมาใหม่เทคโนโลยีอะไร ไม่มีใหม่เลย เพียงแค่จ่ายไฟตัวหลอดให้จ่ายแสง เพื่อให้ตัวสีเซตตัวในให้แห้งนะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับครับโอเคครับ เรามาดูต่อไปนะครับ องค์ประกอบหลักของการโม ยู วี ของบริษัท THANASARN บอร์ดที่เราโม ยู วี ชุดนี้อ่าชื่อว่าบอร์ด Win Color ซึ่งเรานำเข้าจากเมืองจีนมา ซึ่งบอร์ดเราแยกชัดเจนว่าระบบ หนึ่ง สอง สี่ Eco ยู วี แยกอย่างชัดเจนนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น สอง หัวพิมพ์ที่ใช้ ยู วี โดยตรงหลอด ยู วี ของ THANASARN ที่ใช้จะเป็นหลอด ยู วี ที่ใช้ลมในการระบายอากาศ ที่จะต่างกับรุ่นก่อนหน้านี้หรือหลายค่ายยังใช้อยู่ ซึ่งจะเป็นตู้น้ำสองหลอด แล้วก็ใช้ระบายอากาศโดยใช้น้ำในการระบายอากาศ ซึ่ง THANASARN ทำไมถึงเลือกใช้หลอดไฟตัวนี้ หนึ่ง ก็คือเรื่องของต้นทุนที่ถูกลง สอง คือการติดตั้งที่มันง่ายขึ้น สาม คือการที่แสงสม่ำเสมอของแสงของหลอดชุดนี้มันใหญ่กว่าชุดตู้น้ำสมัยก่อนนะครับ เนื่องจากหลอดตัวนี้มีความยาวๆถึง เก้าจุดห้า เซนนะครับ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ สี่ เซนนะครับ แล้วก็กำลังวัตต์ของตัวหลอดที่เราใช้อยู่กำลังวัตต์จะสูงกว่า ซึ่งให้งานพิมพ์ที่แห้ง ทีนี้เรามาดูเรื่องของการความทนทานระหว่างตู้น้ำกับตัวหลอด ยู วี โดยใช้ตัวลมระบายความร้อนตัวนี้ตัวไหนมันทนกว่ากันครับเท่าที่เราทดสอบมาคือใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันหมดทั้งสองอันนะครับข้อได้เปรียบของตัวหลอดที่ว่าระบายความร้อนด้วยพัดลมเนี่ยเวลาเราเดินใส่เข้าไปในกระดูกงูแล้วเดินเข้ามาที่หัวพิมพ์เนี่ยทั้งเซตเนี่ยมันมีแค่สายไฟแค่ไม่กี่เส้นที่เดินเข้ามาโดยจะไม่มีระบบสายน้ำเหมือนกับตัวตู้น้ำที่ต้องเดินสายจากตู้ด้านล่างแล้วก็เดินขึ้นมาข้างบนโดยผ่านกระดูกงูผ่านโครงสร้างทั้งหมดมาพอใช้ไปนานๆในกระดูกงูเนี่ยสายน้ำอาจจะมีการพับหักได้พอพับหักได้เนี่ยน้ำจะซึมซึมออกเข้าช็อตเครื่องได้นะครับนี่ปัญหาที่เราเจอมาเพราะสมัยก่อนเราก็ใช้ระบบตู้น้ำเหมือนกันแต่เราพบเจอจุดด้อยของจุดดีของแต่ละหลอดเราก็เลยนำมาใช้เป็นตัวหลอดตัวนี้นะครับอันที่ต่อมา damper ทั้งหมดต้องเป็นสีดำสายหมึกต้องเป็นสีดำนะครับเพราะว่าตัว ยู วี เนี่ยเขาเจอแสงไม่ได้ถ้าเจอเป็นแสง ยู วี หรือมันเจอแดดเนี่ยตัวสีที่อยู่ข้างในอาจจะเกิดปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นอาจจะแข็งตัวหรือสีจะตกตะกอนได้นะครับไอ้ตรงนี้กลไกที่ตรงแท่งพิมพ์ก็ประมาณชุดนี้ส่วนตัวด้านหลังที่เราของเราก็จะเป็นตัวกล่องสีที่มีระบบเซ็นเซอร์เกิดหมึกหมดเนี่ยเขาจะแจ้งเตือนข้างหลังก็จะมีฟิลเตอร์เอาไว้กรองหมึกองค์ประกอบของ ยู วี ของเราก็อยู่ประมาณนี้แน่นอนในนี้คือฮาร์ดแวร์ที่เรามองเห็นนะครับส่วนซอฟต์แวร์ข้างในก็จะมีเทคนิคต่างๆการตั้งไฟว่าการฉายไฟระยะเท่าไหร่การฉายระยะกี่เมตรการฉายเท่าไหร่ให้มัน smooth กันอันนี้คือการของซอฟต์แวร์นะครับรวมถึงตอนนี้เราสามารถทำได้ถึงสี่หัวพิมพ์ไม่ว่าจะเป็น ยู วี นะครับหรือ Eco แต่วันนี้เราโชว์ให้เหลือสองหัวพิมพ์หรือว่ามีขาวนะครับอย่างเช่นตรงนี้มีสองหัวอาจจะตรงนี้เป็นขาวตรงนี้เป็นสีก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับผมโครงสร้าง ยู วี ที่เราแนะนำก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามถามได้เลยนะครับสวัสดีครับ